วันนี้มาดูช้างทรงกัน กดผิดนะ เดี๋ยวดูช้างทรงกัน เดี๋ยววาดช้างเสร็จจะใส่เครื่องทรงช้างนะครับ อาตำรวจ อยู่กับอาตำรวจอยู่กับขายวิน ลอตเตอรี่ครับ อยู่หน้าวังแล้วรู้สึกว่าครึ้มๆองค์พระนารายณ์อย่าให้โดนฝนเลยนะครับ มาวาดช้างทรงกันต่อดีกว่า สู้ตายครับ จะออกมาเหมือนไหมนี่ ผมวาดช้างเสร็จแล้ว ผมเริ่มใส่เครื่องทรงแล้วใส่ข้อขาถ้าใส่ ข้อขาช้างแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันใส่เครื่องทรงเสร็จแล้วอะไรจะวาดต่อไป <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดูช้างทรงกันครับ อยู่หน้าวังครับ โอ้อยู่กับ พี่ๆแม่ๆป้าๆขายลอตเตอรี่กันเต็มเลย เห็นเลขในลูกผมซื้อหวยเลยนะครับ ถูกแล้วมาเลี้ยงหนมกันด้วย งดเบียร์ก็งานเยอะ <laughs> โอ้โหน่ารักจังเลยตัวเล็กมาเที่ยววังกัน ผมอยู่ตรงข้ามหน้าวังนะครับ เดี๋ยวมาดูช้างทรงกันเริ่มจะใส่เต็มยศท่านแล้ว อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัววังครับ อยู่ตรงร้าน ใส่ชุดไทยอะพี่ชาย โอเคมาวาดช้างทรงกัน ตอนนี้ผมใส่เครื่องทรงช้างท่านเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาดูองค์นารายณ์กัน ผมจะให้องค์นารายณ์ยืนอยู่บนหลังช้างเลย องค์นารายณ์ทรงประทับอยู่หลังช้าง โอเคครับ งานวังนารายณ์ลพบุรี อยู่ตรงข้ามฝั่งวังนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูงานครับ องค์นารายณ์กันทุกคน <laughs> มาแล้วเด็กๆ ใครอยู่หลังช้างครับเนี่ย ใครอยู่หลังช้างทรงครับ รู้ไหมเอ่ย <laughs> มาแล้วองค์นารายณ์ประทับหลังช้างแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงย้ายไปหน้าประตูวัง <laughs> อึดอัด ป้าๆพี่ๆแม่ๆแบบขายลอตเตอรี่อัดกันเต็มหน้าวังเลยผมก็ เลยย้ายมาไหว้คนเดียวตรงเนี้ย โอเคครับ องค์นารายณ์ประทับหลังช้างแล้วลาค้างตรง เดี๋ยวมาดูอีกว่าจะมีเครื่องอะไร อีกครับ โอเคครับ มาว่ากันต่อเลยอยู่ เดี๋ยวย้ายไปหน้าวังแล้วครับ ตอนนี้มาว่าตรงนี้ เดี๋ยวย้ายไปหน้าวังแล้วอย่าย้ายไปเลยฮะ <laughs> อยู่หน้าร้านพี่ชายชุดไทย องค์นารายณ์ประทับหลังช้างครับหลังช้างทรง นี่ผมแก้องค์นารายณ์ครับ แก้องค์นารายณ์ให้ดูให้นี่ขึ้นนะ โอเคก็แก้ไปเรื่อยๆครับ องค์นารายณ์ทรงช้าง แคบ จัดการเครื่องทรงต่อไปเลยตอนนี้ย้ายมาวาดหน้าวังแล้ว <laughs> ย้ายไปย้ายมา ฝนดูท่าฝนจะตกแต่องค์นารายณ์คงไม่ให้ตกหรอกมั้ยลูกหลานจะไม่ได้ตังค์ครับ ยังไงขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับอยู่หน้าวัง ฝนไล่ช้างตกนะผมเลยต้องเอาน้ำหนักมาแก้ตรงท่านนะ โอเคเดี๋ยวใส่ฉัตรใส่กระหนกแล้วครับเป็นกรอบท่านนะเหมือนทำโลโก้อะไรสักอย่างเลยนะผม โอเคเมื่อกี้เจอรุ่นพี่เพาะช่างนะครับ <laughs> คุยเล่นด้วยรุ่นพี่ อายุเยอะแล้วรุ่นอาวุโสแล้วผมก็ แกมาถามว่าจบที่ไหนมาจบที่เดียวกัน โอเคครับโรงเรียนเพาะช่างไม่ใช่โรงเรียนช่างยนต์อะไรนะเป็นโรงเรียนศิลปะโบราณนะครับเป็นช่างศิลป์โบราณโรงเรียนเพาะช่างนะครับ <laughs> ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะไม่ใช่โรงเรียนช่างยนต์ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะ เป็นโรงเรียนศิลปะช่างศิลปะอย่างเดียวโรงเรียนเพาะช่างนะครับ ขอบคุณรุ่นพี่มาคุยด้วยครับตอนนี้อยู่หน้าวางขอองค์นารายณ์คุ้มครองครับทุกคนเลยครับ ไม่รู้แม่แม่พี่พี่ว่า ขายลอตเตอรี่ไปไหนแล้วไม่รู้ ครับผมนั่งอยู่คนเดียวเลยเดี๋ยวตอนเย็นพี่ชายร้านเมี่ยงคำก็มาแล้วขอให้ องค์นารายณ์ทรงประทับช้างทรงคุ้มครองทุกคนครับโอเคอยู่มาดูไงครับ โอเคครับจบรัศมีท่านจบฉัตรนะครับขององค์นารายณ์ครับ ช้างทรง โอเคครับอยู่หน้าวังนารายณ์นะครับ อยากบูชาท่าน เจอกันหน้าวังนะครับเดี๋ยวผมต้องไปอยู่ตรงนู้น <laughs> เดี๋ยวตรงนี้พี่ที่ของพี่เมี่ยงคำ เจ้าแพรวาโดนออกจากงานอีกสมังนี่ งานชุดไทย ก็ยังไงก็สู้ต่อไปไอ้น้องสาว ถ้าเกิดวาดลายไทยอย่างพี่โน้ตได้ก็วาดเลยนะ ใครวาดก็วาดเลยเพราะพี่โน้ตก็รับทำทุกอย่างเหมือนกัน ก็ ใครทำเหมือนอะไรก็ได้ครับแต่ ไม่อยากให้ถ้าเกิดมาวาดไม่อยากให้มาแข่งกัน คือแบบว่าดูถูกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่วาดเหมือนกันได้เหมือนเรามาวาดร่วมสนุกกันนะเด็กศิลป์ทุกคน แต่อย่าดูถูกกันแข่งกันเลย <laughs> มาวาดเล่นสนุกด้วยกัน โอเคสู้ๆน้องสาว จะวาดได้วาดเลย พี่โน้ตสนับสนุน <laughs> อยู่หน้าวังนารายณ์ลพบุรีนะครับยังไงก็ <laughs> รับน้องสาวผมต่อไปนะครับ ทำต่อแล้วขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนนะครับขอบคุณงานวังนารายณ์ลพบุรี ครับผม <laughs> อย่าให้ฝนตกเลยนะครับองค์นารายณ์ลูกหลานทำมาหากิน โอเคครับใส่องค์ราหูโอ้ย อมจันทร์ราหูอมจันทร์เบี้ยวเหลือเกิน <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวปรับจันนะ <laughs> โอ ขอให้ องค์นารายณ์ทรงช้างทรงคุ้มครองทุกคนนะครับราหู เดี๋ยวจะใส่ไปอีก <laughs> โอเคครับอย่าไปใส่องค์ประกอบกันอีกครับ ขอให้องค์นารายณ์ประทับช้างทรงคุ้มครองทุกคนครับ อยู่หน้าวังนารายณ์ลพบุรี <laughs> โอ้ยลมแรงเหลือเกินอยู่กับคุณแม่ขายหวยด้วยครับเห็นเลขแล้วซื้อหวยเลยนะครับ อยู่กับป้า <laughs> บ่นกันก็ขยะก็อย่าทิ้งกันมั่วนะ ตำรวจเขาบ่นเดี๋ยวไม่ให้ตั้งนะ <laughs> เขาก็ จริงนะขยะเยอะวันนั้นก็ดูแล้วขัดตาเดินไปทิ้ง <laughs> เก็บ โอเคครับอย่าทิ้งขยะกันนะครับหน้าวังดูไม่สวยงามเลย ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนครับอยู่หน้าวังครับ เริ่มเบลอร์วาดรูปจนเบลอร์อย่างเงี้ย <laughs> ครับทำต่อดีกว่าครับ ผมเอา หนุมานเป็นทหารองครักษ์องค์นารายณ์ครับ จะวาดเท่ากันไหมนี่ จะหนุมานอีกตัวอยู่ฝั่งนี้ครับ โอเคครับ <laughs> แต่หนุมานเป็นองครักษ์องค์นารายณ์โอเคอย่ามาดูงานกันอยู่หน้าวัง นารายณ์ลพบุรีนะครับ งานแผ่นดินพระนารายณ์ คุณลุงคุณแม่ <laughs> มากันแล้วครับมากันเต็มแล้วครับแม่ครับแต่ฟ้าครึ้มฝั่งทางบ้านมี <laughs> ทางท่าวุ้งทางท่าวุ้ง <laughs> โอเคครับองค์นารายณ์คงไม่ให้ ลูกหลานโดนฝนนะหากินทำหากินแล้วองค์นารายณ์ครับคุ้มครองทุกคนด้วยไปองค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนครับงานวังนารายณ์แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ลพบุรีครับ ครับผมจะทำองค์ประกอบต่อไปแล้วผมเอาหนุมานกับยักษ์มาอยู่ข้าง องค์พระนารายณ์ครับ <laughs> ช้าง ราหู องค์นารายณ์ ทรง ขึ้นทรงขี่ช้างทรงนะองค์นารายณ์ทรงขี่ช้างทรง ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนนะครับโอ้โหยันไล่ฝนผมได้ผลนะ ฝนไม่ตกเลยหายครึ้มเลยอากาศเย็นน่าเที่ยวเลยครับไงมาเที่ยวกันนะครับวังนารายณ์ลพบุรี พ่อค้าแม่ค้าตั้งกันแล้วคนเริ่มมาเที่ยวกันแล้ว อยู่หน้าวังนารายณ์นะครับ วาดรูปอยู่หน้าวัง เดี๋ยวก็ย้ายไปตรงนู้นนะ คนเยอะๆย้ายตรงนู้น เหมือนเดิม แค่ขอองค์นารายณ์คุ้มครองครับ องค์พญานาคสองตนมาพันท่านเหรอครับผมว่าเขียนยันไล่นี้ผมเอาองค์นาคาพญานาคมาอยู่ข้างๆองค์นารายณ์แล้วครับ <laughs> งานใกล้เสร็จแล้วครับ ขอบคุณคนลพบุรีคุณลุงคุณอาพ่อค้าแม่ค้า ให้ไล่ไปถามประตูทุกประตูเลย แต่ก็เอาประตูนี้ก่อนนะประตูที่เราเข้าไปเที่ยวกันนะ ก็เผื่อนักท่องเที่ยวมาเขาบอกว่าประตูนี้เรียกว่าประตูปืนนะครับ <laughs> ประตูปืนที่เราเข้าไปเที่ยวกันอยู่ แล้วตรงไปก็ช่องโถง ขององค์นารายณ์ก็จะเป็นประตูกลางครับ เป็นประตูกลางแล้วริมนู้นเลยเขาเรียกว่าประตูจันเจ้า เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมว่างๆผมจะมาจดรายละเอียดให้ฟังทุกประตูเลยนะครับ เพราะเป็นคนลพบุรีก็น่าอายไปขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าคนลพบุรีที่บอก ไม่เป็นไรครับกระดาษผมแห้งได้ครับ ครับขอบคุณครับ คนลพบุรีแต่ไม่รู้ <laughs> ความละเอียดของวังเลย โอเคครับขอบคุณคุณลุงครับที่บอก <laughs> ประตูปืนประตูจันเจ้าประตูกลางก่อนนะตอนนี้ประตูที่เราเข้าอยู่เรียกประตูปืนครับ อันนี้อยู่หน้าวังนารายณ์ลพบุรีครับ อยู่ตรง ประตูปืนนะ <laughs> โอเคครับฝนลงเม็ดใหญ่แล้ว โอเคปล่อยๆ เหมือนฝนไล่ช้างเดี๋ยวก็คงหยุดนะครับ <laughs> โอเคขอให้องค์นารายณ์ทำให้ฝนหยุดด้วยครับขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนนะครับโอ้ตกใหญ่เลยเป็นเม็ดเป็นเม็ด แต่ผมไม่วาดนะเป็นเม็ดเป็นเม็ดคอยหยุดพอแห้งแล้วค่อยวาดนะเป็นเม็ด <laughs> โอเคครับ ผมก็ฝากรูปหนึ่งครับ
พี่อันนี้เป็นวิดีโอ
อ๋อไม่ครับผมงั้นเดี๋ยวผมเลื่อนแป๊บนึงอะรบกวนแป๊บนึง